สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ วันนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำท้องปลาแซลมอนทอดกรอบนะคะ พี่น้อง อย่าสมมักหยังหลายค่ะ มักง่ายๆบ้านๆนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ ใส่ผงปรุงรสอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ จะบ่ใส่พวกซีอิ๊วขาว ซอสอิหยังต่างๆบ่ใส่ค่ะนะคะ จะใส่แค่ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าปลาแซลมอนเฮาน้อยนะคะ จากนั้นตามด้วยพริกไทยนิดนึงค่ะ ก็สิบ่ใส่หลายคือกัน เพราะว่าเจ้านายลาวบ่กินพริกไทยหลายนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมักนะคะ พี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เอามือเฮาด้วยค่ะพี่น้อง สิดีที่สุดนะคะ มือเฮาถ้ามีถุงมือก็ใส่ ถ้าย้านมันคาว หรือว่าบ่มีก็บ่ต้องใส่ เอามือคลุกไปโลด เพราะว่าเฮาจะเอาไปทอดนะคะ ถ้ามีเชื้อโรคก็ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนในน้ำมันนั่นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือ แต่ว่าเยาบ่ได้เฮ็ดเอามือนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามือเยาเป็นแผลนะคะ ก็เลยเอาช้อนคนนะคะ พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแป้งนะคะ พี่น้องสามารถใส่ได้อีกนะคะ มักแป้งหนาๆหลายๆก็ใส่ลงไปค่ะ แต่เจ้านายลาวมักหนาๆเด้อพี่น้อง ย้านอ้วนนะ กินข้าวกินยามใดก็ย้านอ้วน แต่ว่าเวลาประเภททอดจั่งซี้นะคะ ลาวสิให้ใส่แป้งหนาๆกรอบๆ คือกุ้งคือกันค่ะนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเยาจะพาไปทอดค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเยาหมักไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะมาทอดในน้ำมันที่กำลังร้อนๆค่ะนะคะ ก่อนจะทอดค่ะ เยาจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ เพื่อให้ปลาของเรานะคะ กรอบนานกรอบดนค่ะนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันร้อนๆนี้เลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ปลาลงไปเลย ท้องปลาแซลมอนนะคะ ทอดกรอบๆ เพราะของเยานี่เอาไฟแฮง เพราะว่าเตาแก๊สของเยามันบ่ร้อนแฮงคือเตาแบบเตาพ่อค้าแม่ค้าในร้านอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไฟอ่อนนะคะ ปลาเราก็จะพอดึ๋มๆค่ะ สุกจนแห้งแต่บ่ทันได้กรอบนะคะ พี่น้องจั่งซี้นะคะ แต่ของเราต้องการให้มันกรอบนอกนุ่มในค่ะ เยาก็เลยเอาไฟแรงเลยค่ะ ใส่เท่าที่เฮาใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ากระทะมันน้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งนะคะ พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ทอดให้เจ้านายนะคะ พี่น้องนะคะ เหลือนั้นเยาก็กินละค่ะนะคะ ทอดไฟแห้งๆเลยค่ะ นะคะ ช่วงกำลังทอดนี่อย่าฟ้าวคนนะคะพี่น้อง เพราะว่าแป้งที่เกาะในตัวปลามันจะหลุดนะคะ ถ้าเฮาคนไปคนมาพลิกไปพลิกมานะคะ พี่น้อง มันสิหลุดถิ่มเบิดนะคะ มันสิบ่กรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาให้มันคิดว่ามันเหลืองนะคะ มันเหลืองยามใดเฮาเขี่ยปุ๊บมันก็สิลอยองลงขึ้นเลยค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ คือจั่งซี้ นี่ค่ะ มันก็จะลอยขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอให้มันสุกคักๆค่ะ นะคะ ให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องนะคะ ท้องมันๆ ของแซลมอนนะคะ กับกรอบๆ นะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ นะคะ จนเหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ เดี๋ยวจะจัดใส่จานให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่าหลังจากนั้นก็บ่มีหยังแล้ว หมักให้เบิ่งแล้ว ทอดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ มีแค่นี้อีหลีค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ ละค่ะ พี่น้อง ท้องปลาแซลมอนทอดกรอบค่ะ พี่น้องนะคะ คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบค่ะ เอาลงไปทอดในกระทะนะคะ ที่ใส่น้ำมันทอดกรอบลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง มันก็จะจับโตกัน ขออนุญาตด้วยค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดูจะแข็งๆ นะคะ แซ่บค่ะ เมื่อกี้จะแอบชิมไปชิ้นหนึ่งนะคะ พี่น้อง ค่อนข้างที่จะออกนัวนิดๆ นะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีแบบหอมนะคะ พริกไทยนะคะ พี่น้อง แล้วก็กรอบของแป้งนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบว่าพอดีไปเจอนะคะ ไปเจอแบบเศษแซลมอน แล้วก็ส่วนท้องของมันค่ะ พี่น้อง ก็เลยเอามาทอดมาแปรรูปนะคะ พี่น้องนะคะ ทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ก็ได้ค่ะ พี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บนะคะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดก็น้ำปลาพริกอีกจักถ้วยหนึ่งค่ะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาอยู่ค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ท้องปลาแซลมอนทอดกรอบค่ะ พี่น้องนะคะ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะ พี่น้อง กรอบๆ ฮ้อนๆ จ้า